พามาชมวัดสมเด็จภูเรือนะครับ ก็ให้ดูนะครับ เป็นวิหารจั่ว สวยนะครับวิหาร ก็จะเป็น ไม้เป็นวิหารไม้นะครับวิหารไม้แกะสลักนะ น่าจะเป็นไม้สักนะ น่าจะเป็นไม้สักนะครับเนี่ยสวยนะ <coughs> สายมูเตลูก็มาได้นะครับ วัดสมเด็จภูเรือนะ ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยอลังการ จะเป็นไม้แกะสลักเนี่ยนะครับ ไม้แกะสลักสวยสวยนะครับ นี่ ก็ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับพระ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ในข้างๆนะครับข้างๆข้างระเบียง จะเป็นวิหารแบบนี้นะครับ สวยนะครับวิหาร นะครับสวย ข้างๆก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ก็พาเข้ามาอีก ศาลาหนึ่ง เป็นที่นั่งนะผมว่า นั่งชมเนี่ย เป็นพระพุทธรูปปางนาคนะอันนี้ปางนาค สวยเป็นสง่าเลย ดูต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นวิหาร แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็ เนี่ยนะครับวิวทิวทัศน์ สวยนะทิวทัศน์ เป็นอีกศาลาหนึ่งนะศาลาไม้แกะสลัก เป็นอีกวิหารหนึ่งก็จะมี พาเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับก็จะมันมืดหน่อย ผมมาแอบนอนได้นะแบบนี้ นะครับ ก็ให้ดูนะครับ เนี่ยครับเป็นไม้แกะสลักสวยๆนะครับ เป็นไม้โบราณนะครับ สวยมากเลย ครับแล้วก็เป็นเทวดานะ เป็นรูปเทวดาแกะสลักรูปเทวดานะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น หิน หยกหินแกรนิตนะครับเนี่ย ก็จะเป็นพุทธรูป รูปนี้นะครับ ไม้เป็นไม้สักสวยนะครับ โอ้ไม้สักมาสักอย่างนี้โอ้ น่าจะใช้งบประมาณเยอะนะครับผมว่านะเนี่ย น่าจะใช้งบประมาณเยอะนะผมว่า เนี่ย วัดสมเด็จภูเรือนะครับ พาชมเลย เข้ามาอีกวิหารหนึ่งก็จะเป็น ปางนอนนะครับ พุทธรูปปางนอนนะ นี่ครับสงบเสงี่ยม นี่ครับ เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะอยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นเนี่ยครับ รัชกาลที่ 9 ทรงผนวดสมัยเป็นหนุ่มนะครับ อันนี้ก็สมเด็จย่านะ สมเด็จย่านะครับ ท่านก็ ไปสวรรค์แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ให้ดู ลวดลายนะครับ ลวดลายอันสวยงามนะ เป็นไม้แกะสลัก สวยงามมากเลย เนี่ยครับ ก็ ให้ภาพบรรยายนะครับ ผมก็ จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ วันนี้พูดไม่ค่อยออก คิดไม่ออก นี่นะครับ สวยนะครับ วัดสมเด็จภูเรือนะครับ ถ้าใครจะมานะครับ ถ้ามาเมืองเลยแวะวัดสมเด็จภูเรือสายมูเตลูนะครับ ไหว้ได้นะครับ นะครับบรรยากาศ ก็เป็นพระใหญ่นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ พระใหญ่สวยมากเลย เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ ผมเลือกมาวันจันทร์เพราะคนไม่เยอะนะ เนี่ยผมเลือกมาวันจันทร์เพราะคนไม่เยอะนะ ข้างบนก็จะเป็นเนี่ย พานยกแท่น รูปพญานาคนะครับ รูปพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้านะ ก็น่าจะเป็น พระอานนท์พระธาตุนะ 84,000 พระธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ย เยอะเลย สวยนะครับสวย เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับ พาไปชมข้างนอกนะ พื้นนี่สวยมากเลย นี่นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศ จะเห็นวิวนะครับ วิวอำเภอภูเรือนะ โอเคครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ